โอ้โหมันถ้ำอะไรพี่
อันนี้ชาวบ้านจะเรียกว่าถ้ำสามเหลี่ยมนะครับ
ครับ
ก็เป็นถ้ำที่โดนถล่มเหมือนกันนะครับ ที่นี่ถ้ำที่นี่เหมือนผนังด้านบนจะถล่มลงมา
อ๋อ ครับพี่ อ๋อ
นะตรงนี้ก็เป็นถ้ำศักดิ์สิทธิ์นะ
ครับ
ถ้าเราดูให้ดีปุ๊บตรงเนี้ย จะเหมือนแท่นที่นั่ง
ครับ
วิปัสสนา
ครับ
หินก้อนกลางนี่เห็นไหม
ครับ อย่างนี้ก็มีพระอาจารย์หลายคนหลายท่านเคยเข้ามาแล้วบอกว่า
เนี่ย
มีเหล็กไหล
อ๋อไม่มีครับเหล็กไหลที่นี่จะไม่มีเหล็กไหล
อ๋อนี่มันเป็นเรื่องของความเชื่อใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
โอ้สุดยอดพี่ โอ้โห น่าจะอายุไม่น้อยนะครับ รูปร่างของหินแต่ละก้อนเนี่ย
หินพวกนี้ก็อยู่ในหินปูนนะครับอยู่ในยุคของโคโดมิเชียนประมาณ480ล้านปี
ครับ
ในสมัยนั้นที่นี่ยังเป็นทะเลอยู่นะครับ
ครับ อ๋อที่นี่เคยอยู่ใต้ทะเลเหรอพี่
ใช่ครับเป็นทะเลอยู่ในยุคโคโดมิเชียนนะครับก็ประมาณ400กว่าล้านปีมาก่อนมาแล้ว
โอ้โห
ก่อนที่น้ำทะเลจะเปลี่ยนทิศ
ครับ
นะครับ
แต่หินพวกนี้เยอะนะพี่
เยอะครับเยอะ
เดี๋ยวถ้ามีโอกาสถ้าพี่น้อง FC เขาอยากได้ค่อยขึ้นมาเก็บตอนนี้เราก็ไม่รบกวนเขา
ครับวันนี้เราก็มาสำรวจดูเฉยๆเนาะสำรวจดู
ครับได้ครับพี่